สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาดัตช์พื้นฐานในหัวข้อ De dagen van de week หรือวันของสัปดาห์นั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่มจากวันทั้ง เจ็ด วันก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์ จากนั้นก็จะเป็นคำศัพท์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับวันและสัปดาห์ รวมไปถึงตัวอย่างคำบุพบทและคำขยายอื่น ๆ ที่มักจะใช้ร่วมกับคำศัพท์เหล่านี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ วันจันทร์ Maandag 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 สังเกตตรงคำว่า maan นะคะ r สองตัวมีตัวสะกดออกเสียงยาว ส่วนคำว่า dag r ตัวเดียวมีตัวสะกดออกเสียงสั้น dag ja Maandag Maandag ต่อไปค่ะ วันอังคาร Dinsdag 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 สังเกตตรงตัวสะกด ns นะคะ เราจะกักเสียงตัว n ดันเสียงอืมขึ้นจมูกเนาะ แล้วตามด้วยเสียงซ่าชัดๆ dins dins dinsdag วันพุธ Woensdag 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 สระผสม โอ เอ จะเป็นเสียงก้ำกึ่งระหว่างอุหรืออูนะคะ แต่ว่าแนนจะแทนด้วยสระอูเนาะเพื่อความสะดวกในการจำค่ะ และก็ตัวสะกด ns ก็เหมือนเดิมเลย สะกดตัว n ก่อน แล้วตามด้วยเสียงซ่า woens woens woensdag วันพฤหัสบดี Donderdag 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 คำนี้เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ don เพราะฉะนั้นเราก็จะออกเสียงดังชัดกว่าพยางค์อื่นที่เหลือเนาะ Donderdag Donderdag วันศุกร์ Vrijdag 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 คู่ตัวอักษร ij จะเป็นสระ lange i นะคะ lange i ออกเสียง i vrij Vrijdag วันเสาร์ Zaterdag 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 พยางค์แรก za สระอาตัวเดียวไม่มีตัวสะกด เป็นพยางค์เปิดออกเสียงยาวนะคะ za และมันก็เป็นพยางค์เน้นเสียงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะออกเสียงพยางค์นี้หนักและดังกว่าพยางค์อื่นเนาะ Zaterdag Zaterdag วันอาทิตย์ Zondag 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 คำว่า zon สระโอตัวเดียวมีตัวสะกดออกเสียงสั้นนะคะ zon ไม่ใช่ zone เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลากเสียงยาวเป็น zone มันจะกลายเป็นคำว่าลูกชายที่สะกดด้วยสระโอสองตัวเนาะ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ออกเสียงสั้นๆ zondag zondag ทบทวนเจ็ดวันของสัปดาห์นะคะ Maandag Dinsdag Woensdag Donderdag Vrijdag Zaterdag Zondag ต่อไปคือคำศัพท์อื่นๆที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจนะคะ Dag Dag แปลว่าวัน Werkdag Werkdag แปลว่าวันทำการ Week Week แปลว่าสัปดาห์ คำนี้สระเอเบิ้ลสองตัวออกเสียง เอ ยาวๆนะคะ Week Weekend Weekend แปลว่าสุดสัปดาห์ ก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ โดยคำนี้จะออกเสียงแบบภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ weekend แต่เวลาพูดเร็วๆ เสียงของตัวสะกดกาหรือกอไก่เนี่ย ก็จะลิงก์กับพยางค์หลังนะคะ ก็จะได้เสียงเป็น weekend weekend Vandaag Vandaag แปลว่าวันนี้ คำนี้ก็ทดสอบเรื่องเสียงสั้นเสียงยาวอีกเหมือนกันนะคะ คำว่า van r ตัวเดียวมีตัวสะกดออกเสียงสั้น ส่วนคำว่า daag r สองตัวมีตัวสะกดออกเสียงยาว แล้วก็คำว่า daag ยังเป็นพยางค์เน้นเสียงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องออกเสียงให้หนักและดังกว่าคำข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็น vandaag vandaag Morgen morgen แปลว่าพรุ่งนี้ สระโอตัวเดียวมีตัวสะกดจะออกเสียงสั้นเป็นโอหรืออนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวสะกดเป็นตัว r มันก็จะทำให้สระเสียงยานเล็กน้อยนะคะ ก็เลยจะได้ยินคล้าย more more morgen morgen overmorgen overmorgen แปลว่ามะรืนนี้ คำนี้สามารถเน้นเสียงตรง o หรือ more ก็ได้นะคะ ถ้าเน้นเสียงที่ o มันก็จะฟังออกเป็น overmorgen overmorgen แต่ถ้าเกิดว่าเน้นที่ more ก็จะได้เสียงเป็น overmorgen overmorgen ลองฝึกสลับพยางค์เน้นเสียงดูนะคะ เราจะได้เข้าใจหลักการออกเสียงหนักเบามากขึ้นเนาะ Gisteren Gisteren แปลว่าเมื่อวานนี้ สระเอทั้งสองตัวในคำนี้เป็นพยางค์ไม่เน้นเสียงทั้งคู่นะคะ ก็เลยจะออกเสียงกร่อนเป็นเอะหรือเสียงชวานั่นเองค่ะ ก็คือเตแล้วก็เรน เนี่ย Gisteren Gisteren Eergisteren eergisteren แปลว่าเมื่อวานซืน เสียงของพยางค์ eer a a r เนี่ยนะคะ คือการลากเสียงจาก a แบบปากเปิดน้อยๆ แล้วก็ทำเสียงตัว r ต่อท้ายนะคะ ใครถนัดรัวปลายลิ้นก็จะเป็น eer eer ส่วนใครที่ชอบเสียง Gooise R ก็แค่หักปลายลิ้นขึ้นนิดนึงนะคะ eer eer eergisteren eergisteren ทบทวนนะคะ คำที่อยู่ในวงเล็บคือรูปผันพหูพจน์ หรือเวลาที่คำนามนั้นมีจำนวนมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ Dag พหูพจน์คือ dagen werkdag พหูพจน์คือ werkdagen week พหูพจน์คือ weken weekend พหูพจน์คือ weekends หรือ weekenden vandaag morgen overmorgen gisteren eergisteren คำต่อไปนี้คือคำที่เราควรฝึกออกเสียงให้ต่างกันชัดๆนะคะ Dag สระอาตัวเดียวมีตัวสะกดเป็นพยางค์ปิดออกเสียงสั้น Dag ต่อไปคือ dagen dagen ตรงพยางค์ดาสระอาตัวเดียวไม่มีตัวสะกดเป็นพยางค์เปิดออกเสียงยาว dagen แล้วก็ vandaag vandaag ตรงพยางค์ daag สระอาเบิ้ลสองตัว มีตัวสะกดแบบนี้ออกเสียงยาวได้เลยนะคะ vandaag ต่อไปค่ะคำว่า week ที่แปลว่าสัปดาห์คำนี้ออกเสียงตามหลักการปกติเลยนะคะสระเอเบิ้ลสองตัวออกเสียงยาว week week แต่พอเป็นคำว่าสุดสัปดาห์ ถึงแม้ว่ามันจะมีคำที่สะกดเหมือนกันเนาะเอ่อ v a a k แต่ว่าคำนี้จะออกเสียงแบบภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ weekend weekend ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมักสับสนออกเสียงสั้นยาวผิดที่บ่อยๆเนี่ย ก็ลองนำหลักการพยางค์ปิดพยางค์เปิดไปใช้ช่วยจำวิธีออกเสียงดูนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับวันและสัปดาห์ที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วเนี่ย เวลานำไปใช้ในประโยคจริงๆ เรามักจะต้องใส่คำอื่นๆเอาไว้ข้างหน้ามันด้วยนะคะ อย่างตัวอย่างคำแรกคือคำบุพบท op op ซึ่งคำนี้เราจะใส่เอาไว้หน้าคำว่า dag หรือคำที่ลงท้ายด้วย dag นะคะ ลองดูตัวอย่างค่ะ Op maandag werk ik thuis. Op maandag werk ik thuis. Ik heb op donderdag een afspraak met mijn huisarts. Ik heb op donderdag een afspraak met mijn huisarts. Wij gaan op Vaderdag uit eten. Wij gaan op Vaderdag uit eten. Op tweede kerstdag gaan we gourmetten. Op tweede kerstdag gaan we gourmetten. ต่อไปคือคำบุพบท in นะคะ ให้จำไว้เลยว่าถ้าจะบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์หรือในวันเสาร์อาทิตย์ เราจะต้องพูดว่า in het weekend in het weekend ตัวอย่างประโยคนะคะ Ik doe in het weekend boodschappen. Ik doe in het weekend boodschappen. In het weekend is het altijd druk in het centrum. In het weekend is het altijd druk in het centrum. คำบุพบท vanaf vanaf จะบอกจุดเริ่มต้น แปลว่า ตั้งแต่เป็นต้นไปนะคะ ส่วนคำบุพบท van ที่ใช้ร่วมกับ tot en met จะบอกจุดเริ่มต้นและก็จุดจบ แปลได้ว่า จาก จนถึง นะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ Vanaf morgen gaat iedereen weer aan het werk. Vanaf morgen gaat iedereen weer aan het werk. Vanaf volgende week ga ik elke dag sporten. Vanaf volgende week ga ik elke dag sporten. Ik werk van maandag tot en met vrijdag. Ik werk van maandag tot en met vrijdag. นอกจากตัวอย่างคำบุพบทในข้างต้นแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถใช้คำสรรพนามและก็คำขยายอื่นๆ เพื่อช่วยสื่อความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับวันและสัปดาห์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่น Zullen we samen wat afspreken deze week? Zullen we samen wat afspreken deze week? คำว่า deze เป็นสรรพนามชี้ใกล้นะคะ แปลว่านี้ แล้วก็ deze จะใช้กับคำนาม de เนาะคำว่า week เป็นคำนาม de ก็เลยใช้ว่า deze week เนี่ยต่อไปค่ะ Kom je dit weekend naar mijn feestje? Kom je dit weekend naar mijn feestje? คำว่า feestje ตัว t ตัดเสียงออกได้นะคะ แล้วก็ตัว s กับตัว j จะรวมเสียงกันเป็นชอช้างเนาะ ก็เลยจะออกเสียงเป็น feestje feestje ส่วนคำว่า dit อันนี้ก็เป็นคำสรรพนามชี้ใกล้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะใช้กับคำนาม het เนาะ แล้วก็คำว่า weekend เป็นคำนาม het ก็เลยจะต้องพูดว่า dit weekend ไม่ใช่ deze weekend ยะไม่ได้นะคะ ต้องเป็น dit weekend ต่อไปค่ะ Ik heb vorige week een hoop gedaan. Ik heb vorige week een hoop gedaan. คำว่า vorig vorig แปลว่าที่ผ่านมาแล้ว เมื่อวางขยายหน้าคำนาม de เนาะอย่างคำว่า week เนี่ย มันจะต้องเติมตัว a ต่อท้ายเข้าไปเป็น vorige vorige week ประโยคต่อมาค่ะ Volgende week heb ik vakantie. Volgende week heb ik vakantie. คำว่า volgend แปลว่าถัดไป ใช้หลักการเดียวกับข้อที่แล้วเลยนะคะ ก็คือเมื่อมันวางขยายหน้าคำนาม ที่เป็นคำนาม de เนี่ยเนาะก็จะต้องเติมตัว a ต่อท้ายนะคะ ก็เลยจะได้เป็น volgende volgende week ต่ออีก สี่ ประโยคนะคะ Afgelopen woensdag heb ik pizza gegeten. Afgelopen woensdag heb ik pizza gegeten. คำว่า afgelopen เวลาที่วางขยายหน้าคำนามอื่นเนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะคะ ใช้แบบนี้ได้เลย Afgelopen woensdag heb ik pizza gegeten. ต่อไปนะคะ Aanstaande vrijdag heb ik een borrel. Aanstaande vrijdag heb ik een borrel. Borrel ก็คือการดื่มเครื่องดื่มแกล้มด้วยขนมพวกถั่วชีสหรือของกินเล่นเนี่ยนะคะ borrel ต่อไปค่ะ Aankomende maandag ga ik op visite bij mijn zus. Aankomende maandag ga ik op visite bij mijn zus. คำว่า aankomend แล้วก็ aanstaand อันนี้จะมีความหมายเหมือนกันก็คือที่จะถึงนี้นะคะ และนอกจากการใช้คำสองคำที่บอกไปแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเจาะจงด้วยการเพิ่มคำว่าสัปดาห์หน้าเข้าไปด้วยได้เช่นกันเนาะ อย่างเช่น Volgende week donderdag ben ik jarig. Volgende week donderdag ben ik jarig. ก็คือวันพฤหัสในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะ ในวิดีโอนี้เราได้รู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับวัน สัปดาห์ แล้วก็ตัวอย่างการใช้คำเหล่านี้ร่วมกับคำอื่นๆในประโยคไปบ้างพอสมควรแล้วนะคะ ใครอยากฝึกออกเสียงเพิ่มก็กดฟังซ้ำเรื่อยๆ หรือลองเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สสอนการออกเสียงที่เรียนกับวิดีโอของแนนได้นะคะ รวมไปถึงหนังสือสอนการออกเสียงที่อธิบายหลักการที่ทุกคนควรรู้อย่างละเอียด พร้อมกับมีเสียงอ่านคำศัพท์ให้ฟังฟรีๆด้วย ยังไงแนนจะใส่ลิงก์และรายละเอียดเอาไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้และฝึกเป็นเพื่อนกันจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ